พี่ปู เหงา-ตกงาน จัดมินิคอนเสิร์ตสดที่บ้านคัมภีร์ ให้แฟนเพลงหายคิดถึง เจอพิษโควิด ปูพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ เหงา-ตกงาน คว้ากีตาร์จัดมินิคอนเสิร์ตสดที่บ้าน ให้แฟนเพลงหายคิดถึง 1 ชั่วโมงเต็ม ปูพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ ศิลปินเพื่อชีวิตคนดัง เป็นอีกหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด-19 ต้องกลายเป็นคนตกงาน ไม่มีเวทีให้ขึ้นแสดง แต่ก็ใช่ว่าแฟนเพลงจะหมดโอกาสได้เห็นพี่ปูแสดงคอนเสิร์ตให้ดู ล่าสุด 28 มกราคม 2564 ปูพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ ได้มินิคอนเสิร์ต 13 เพลงดัง แฟนเพลงได้หายคิดถึง เผยแพร่ทางยูทูบ ปูพงษ์สิทธิ์ Official ที่มีผู้ติดตาม 3.3 ล้านคน โดยระบุว่ามินิคอนเสิร์ตสดที่บ้านคัมภีร์ ตามคำเรียกร้องของแฟนเพลงที่คิดถึงกัน เมื่อวันศุกร์ที่ 15 มกราคม 2564 โดยการแสดงสดครั้งนี้ พี่ปูพงษ์สิทธิ์ได้คัดสรรบทเพลงจากคำขอของแฟนเพลงทาง Facebook ปูพงษ์สิทธิ์ Official ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด